วันนี้ค่ะมีบริการดีๆมาแนะนำกับเพื่อนๆกันค่ะ ในการเพิ่มไลค์เพิ่มหัวใจของ TikTok นะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดหัวใจ ดูวิธีการนี้ตามมาได้ค่ะ เพียงคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้เข้าสู่เว็บไซต์เข้ามากันได้เลยค่ะ คลิกลิงก์เข้ามาแล้วนะคะ ก็เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ km-social แล้วนะคะ ในหน้านี้เลย เป็นบริการออนไลน์ 24 ชั่วโมงนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์เพิ่มแชร์เพิ่มคอมเมนต์และบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์ม เป็นตัวช่วยเพิ่มการมองเห็น เพิ่มความน่าเชื่อถือ ขายของง่ายขึ้นนะคะ เป็นบริการออนไลน์นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะที่ อยากตรวจสอบบริการก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ที่ตรงนี้กันเลยนะคะ หรือแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานนะคะ สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ การเข้าใช้งานนะคะ สมัครเข้าใช้งานง่ายๆค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ อีเมล รหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้นะคะ กดสมัครกันไปได้เลยค่ะ หรือสมัครผ่านลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะ ผ่านโครม Google นะคะ ก็จะสะดวกและง่ายดายที่สุดเลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับ เข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์แล้วนะคะ ด้านในก็จะมีอยู่หลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลย ก็เลือกกันไปได้เลยนะคะ กดไปแพลตฟอร์มไหนก็จะเป็นบริการของแพลตฟอร์มนั้นๆนะคะ แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ เลือกเป็น TikTok ค่ะ หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นหัวใจเพิ่มถูกใจของ TikTok นะคะ มีถึง 3 หมวดหมู่ด้วยกัน ขอเลือกเป็นตัวนี้แล้วกันค่ะ ในส่วนบริการด้านในค่ะ ตัวนี้จะมี rate ราคานะคะ การรับประกันคุณภาพแตกต่างกันไปค่ะ ขอเลือกเป็นตัวด้านบนสุดนะคะ 1330 ตัวนี้ 1,000 ไลค์ในราคา 6 บาทเองนะคะ ขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดค่ะ ส่วนลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลย ขอเลือกวิดีโอนะคะ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้ ยอดเดิมอยู่ที่ 153 นะคะนำลิงก์มาวางกันตรงนี้ ขั้นต่ำอยู่ที่ 10 ใส่กันไปสัก 100 เลยค่ะ ในราคาไม่ถึง 1 บาทถูกมากๆเลยค่ะ กดส่งกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ระบบดึงมาได้รับการสั่งซื้อแล้วค่ะ นั่งรอยอดขึ้นกันนะคะ ไปดูแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อกัน แถบนี้ทั้งหมดจะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ ในทุกๆออเดอร์จะอยู่หน้านี้นะคะ รอการเติมยอดเข้าสักครู่หนึ่งค่ะ มาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินตรงนี้มีถึง 3 ช่องทางกันเลย ตัวแรกเลยเป็นตัวสแกน QR Code ทุกธนาคารนะคะ รองรับได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ได้รับโบนัส 5% เลยนะคะ เมื่อเติมเกิน 500 บาทขึ้นไปนะคะ True Money Wallet ตัวนี้นะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินต่างประเทศจะง่ายได้ที่สุดเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ในหน้านี้นะคะจะเป็นหน้าติดต่อแอดมินนะคะ ก็เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ขึ้นช้านะคะ สามารถมาตรวจสอบ ส่งเลขออเดอร์ได้ที่หน้านี้เลยนะคะ และส่งให้แอดมินตรวจสอบกันได้เลยค่ะ ส่งรูปได้ด้วยนะคะ หรือหากเพื่อนๆท่านใด อยากได้ต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์กันไปตรงนี้เข้าไลน์ได้เลยนะคะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆ เราจะได้รับโบนัสถึง 5% กันด้วยนะคะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ก็เติมเงินเข้ามาแล้ว 500 บาทขึ้นไปก็สามารถดูซีรีส์จีนตรงนี้ฟรีๆได้เลยค่ะ หลากหลายร้อยเรื่องเลยนะคะ ไปดูช่องทางการคืนเงินกันนะคะ หน้าช่องทางการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดได้รับการคืนเงินมา อยากรู้ยอดเงิน สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ บริการนะคะ บริการทุกๆ บริการและทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ก็มาเลือกดูรายละเอียดหน้านี้กันได้เลย และสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันนะคะ
ในขณะนี้ค่ะยอดไลค์ยอดหัวใจของ TikTok ได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการตัวนี้ค่ะ กดผ่านลิงก์เข้ามากันได้เลยค่ะ